สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันนี้ฉันจะแบ่งปันความลับอันทรงพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณได้อย่างสมบูรณ์ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ติดตามช่องและเปิดใช้งานกระดิ่ง เพราะเนื้อหานี้สามารถเปลี่ยนคุณได้ 2025 ดูให้จบเพราะฉันจะแสดงพิธีกรรมที่เรียบง่ายแต่เก่าแก่ที่เริ่มต้นในครัวของคุณและดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง คุณเคยสังเกตไหมว่าสภาพแวดล้อมบางอย่างทำให้เรารู้สึกดีสว่างไสวและเต็มไปด้วยพลังในขณะที่สภาพแวดล้อมอื่นๆ ดูเหมือนจะทำให้เรารู้สึกแย่เหนื่อยหรือแม้แต่หงุดหงิด สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะทุกสิ่งรอบตัวเรามีพลังงานไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสีกลิ่น และแม้กระทั่งอากาศที่เราหายใจบ้านของเราโดยเฉพาะห้องครัวเป็นพื้นที่พิเศษ เพราะเป็นที่ที่เราเตรียมอาหารบำรุงร่างกายและชาร์จพลังงานทุกวันโดยไม่รู้ตัวนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการรักษาสภาพแวดล้อมนี้ให้สะอาดเป็นระเบียบและเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ หากในการดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความสามัคคีเมื่อเราพูดถึงพลังงานเรามักจะนึกถึงสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สามารถนำไปใช้ได้จริงด้วยองค์ประกอบที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติตัวอย่างเช่นอบเชยเป็นที่รู้จักมานานนับพันปีว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองมีพลังอันแข็งแกร่งที่สามารถเปิดเส้นทางขจัดสิ่งที่กีดขวางความอุดมสมบูรณ์และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณน้ำตาลสื่อถึงความหวานความเบาและการทวีคูณของพรเมื่อคุณรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันในพิธีกรรมเล็กๆคุณกำลังสร้างสนามพลังงานเชิงบวกที่เริ่มต้น นอกห้องครัวและกระจายไปทั่วบ้านของคุณลองจินตนาการว่าห้องครัวของคุณเป็นเหมือนแม่เหล็กขนาดยักษ์ย้ายที่สามารถดึงดูดโอกาสที่ดีและพลังงานเชิงบวกได้ด้วยการวางถ้วยอบเชยและน้ำตาลธรรมดาธรรมดาและงอไปคุณไม่เพียงแต่เพิ่มส่วนผสมเท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดใช้งานพอท่านแห่งความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยกุญแจสำคัญในการทำงานนี้อยู่ที่ความตั้งใจของคุณมันเหมือนกับการเพาะเมล็ดพืชในจักรวาลและเชื่อว่ามันจะเบ่งบาน ดังนั้นเมื่อคุณทำพิธีกรรมนี้ให้หายใจเข้าลึกๆคิดถึงความฝันของคุณและเชื่อมั่นว่าความอุดมสมบูรณ์กำลังมาท้ายที่สุดแล้วความเจริญรุ่งเรืองเริ่มต้นจากภายในและเมื่อเราปรับหัวใจของเราด้วยพลังงานที่เหมาะสมจักรวาลจะดูแลส่วนที่เหลือ ตั้งแต่สมัยโบราณอารยธรรมตะวันออกเข้าใจว่าธรรมชาติเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ในการค้นหาความสามัคคีและความเจริญรุ่งเรืองปรมาจารย์บรรพบุรุษสังเกตว่าองค์ประกอบทางธรรมชาติแต่ละอย่างมีแรงสั่นสะเทือนในตัวเองซึ่งสามารถส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของเรา ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างพิธีกรรมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังโดยใช้องค์ประกอบเหล่านี้เพื่อเปิดเส้นทางและดึงดูดความอุดมสมบูรณ์พิธีกรรมเหล่านี้ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นยังคงมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้เนื่องจากมีพื้นฐานอยู่บนบางสิ่งที่สำคัญนั่นคือความเชื่อมโยงระหว่างความตั้งใจของมนุษย์กับพลังแห่งธรรมชาติตัวอย่างเช่นอบเชยเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดในพิธีกรรมเหล่านี้รู้จักกันในชื่อทองคำของคนจนมีพลังอันสดใสสามารถทวีคูณสิ่งที่คุณมีและดึงดูดความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ที่ใดกลิ่นหอมอันอบอุ่ อ่นและเป็นมิตรสื่อถึงความมั่งคั่งและการเคลื่อนไหวขจัดสิ่งกีดขวางอันทรงพลังซึ่งมักจะขัดขวางไม่ให้ความเจริญรุ่งมาถึงเราไม่น่าแปลกใจเลยที่ในวัฒนธรรมโบราณอบเชยถือว่ามีคุณค่ามากกว่าทองคำเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่ามันไม่เพียงทำให้โต๊ะสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชีวิตของผู้ที่ใช้มันด้วยการผสมผสานพิธีกรรมอบเชยเข้ากับบ้านของคุณก็เหมือนกับการเปิดประตูสู่จักรวาลแสดงว่าคุณพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่คุณสมควรได้รับเมื่อผสมผสานกับน้ำตาลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวานและพรที่ทวีคูณการปฏิบัติง่ายๆนี้จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทั่วไปให้กลายเป็นศูนย์กลางของพลังงานเชิงบวกอย่างแท้จริงสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือแม้จะมีภูมิปัญญาโบราณทั้งหมดนี้เคล็ดลับก็คือความเรียบง่ายเมื่อทำด้วยศรัทธาและความตั้งใจการกระทำเล็กๆน้อยๆเช่นนี้สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คนโบราณสอนเราก็คือความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้มาจากความพยายามอันยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่มาจากการปฏิบัติเล็กๆน้อยๆที่ทำด้วยใจ ห้องครัวเป็นมากกว่าสถานที่สำหรับเตรียมอาหารมันคือหัวใจของบ้านสภาพแวดล้อมที่เราหล่อเลี้ยงร่างกายอบอุ่นครอบครัวและเติมพลังใหม่ทุกวันเมื่อคุณเข้าไปในครัวคุณจะคิดถึงแต่อาหารแต่จริงๆแล้วคุณกำลังเผชิญกับพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลงนั่นคือจุดที่อาหารมีชีวิตขึ้นมาและกลายเป็นพลังงานสำหรับวันของคุณดังนั้นจึงเชื่อมโยงโดยตรงกับความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งที่เข้ามาในสภาพแวดล้อมนี้ทวีคูณไม่ว่าจะเป็นความรักความเอาใจใส่หรือความเจริญรุ่งเรืองลองนึกภาพห้องครัวเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ขนาดใหญ่ ที่คึกคักอาหารแต่ละมื้อที่จัดเตรียมไว้เต็มไปด้วยความตั้งใจของคุณไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูความสุขหรือความรักเมื่อคุณประกอบพิธีกรรมด้วยอบเชยและน้ำตาลในพื้นที่นี้คุณกำลังสร้างจุดโฟกัสของความเจริญรุ่งเรืองซึ่งเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังงานที่ดีและโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณอบเชยซึ่งมีพลังในการคูณและน้ำตาลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหวานและความน่าดึงดูดทำหน้าที่ร่วมกันเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทั่วไปนี้ให้กลายเป็นพอท่านแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงพิธีกรรมง่ายๆนี้ที่ทำในห้องครัวไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นแต่ยังกระตุ้นพลังงานใหม่ในสิ่งแวดล้อมและภายในตัวคุณโดยการวางถ้วยที่ใส่อบเชยและน้ำตาลคุณกำลังประกาศต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับความเจริญรุ่งเรืองแล้วเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพืชในดินที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งจะเติบโตและเกิดผลทุกครั้งที่คุณเดินผ่านห้องครัวให้มองจุดเล็กๆน้อยๆแห่งพลังนี้และทบทวนความตั้งใจของคุณใหม่ทีละเล็กทีละน้อยคุณจะรู้สึกว่าท่าทางที่เรียบง่ายนี้นำความสามัคคีความสมดุลและโอกาสมาสู่ชีวิตของคุณมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วความเจริญรุ่งเรืองเริ่มต้นจากการที่ความกตัญญูและความตั้งใจมาบรรจบกัน ส่วนผสมที่เรียบง่ายที่สุดมักจะมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพิธีกรรมอบเชยและน้ำตาลแต่ละองค์ประกอบได้รับการคัดเลือกไม่เพียงแต่สำหรับสิ่งที่เป็นตัวแทนในเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงพลังงานที่พวกเขานำมาสู่สิ่งแวดล้อมด้วยตัวอย่างเช่นน้ำตาลเป็นสัญลักษณ์ของความหวานชื่นของชีวิตมันดึงดูดพรและเพิ่มพลังด้านบวกราวกับว่าแต่ละเมล็ดแต่เป็นแม่เหล็กเล็กๆที่เรียกโอกาสความกลมกลืนและความเบามาสู่บ้านของคุณเช่นเดียวกับการทำให้อาหารหวานน้ำตาลจากทำให้พลังงานแห่งอวกาศหวานขึ้นช่วยดึงดูดช่วงเวลาที่มีคอวอ หามสุขและอุดมสมบูรณ์อบเชยเป็นตัวเอกหลักของพิธีกรรมนี้ ซึ่งได้รับการยอมรับมานานหลายศตวรรษว่าเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองและการคูณกลิ่นหอมอันอบอุ่นและห่อหุ้มสามารถเปลี่ยนพลังงานของทุกสภาพแวดล้อมขจัดสิ่งกีดขวางและนำการเคลื่อนไหวไปยังพื้นที่ของชีวิตที่หยุดนิ่งอบเชยเปรียบเสมือนประกายไฟที่จุดไฟแห่งความอุดมสมบูรณ์ทวีคูณทุกสิ่งที่คุณต้องการเร็วขึ้นพลังสั่นสะเทือนนั้นแข็งแกร่งมากจนในประเพณีโบราณหลายประเพณีมันถูกมองว่าเป็นส่วนผสมอันศักดิ์สิทธิ์สามารถเปิดเส้นทางและดึงดูดความมั่งคั่ง งอได้สิ่งที่สวยงามที่สุดเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้คือความเรียบง่ายคุณไม่จำเป็นต้องมีวัตถุราคาแพงหรือความรู้ที่ซับซ้อนเพื่อสร้างพลังงานเชิงบวกนี้ทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วแก้วใสน้ำตาลและอบเชยผสมผสานกันด้วยความตั้งใจและศรัทธาของคุณในกระบวนการนี้เมื่อคุณวางองค์ประกอบเหล่านี้ไว้ในห้องครัวคุณกำลังสร้างมากกว่าพิธีกรรมธรรมดาคุณกำลังสร้างสัญลักษณ์ทางกายภาพของความปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของคุณเป็นสิ่งเตือนใจทุกวันว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นเรียบง่ายเป็นธรรมชาติและเข้าถึงได้ตราบใดทอ นี่คุณเปิดใจรับมัน ก่อนจะดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตคุณต้องสร้างพื้นที่ให้มันเข้าไปก่อนและการเตรียมห้องครัวของคุณซึ่งเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีอบเชยและน้ำตาลถือเป็นขั้นตอนสำคัญเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดสิ่งแวดล้อมทางกายภาพและอย่างกระตือรือร้นทำความสะอาดตู้ทิ้งอาหารที่หมดอายุทำความสะอาดภาชนะที่คุณไม่ได้ใช้แล้วและนำสิ่งขององค์ที่แตกหักหรือไร้ประโยชน์ออกการทำความสะอาดนี้นอกเหนือไปจากลักษณะทางกายภาพเป็นสัญลักษณ์ของการกำจัดพลังงานที่หยุดนิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดขวางการไหลเวียนของสิ่งดีๆโปรดจำไว้ว่า พื้นที่ที่สะอาดและเป็นระเบียบช่วยให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างอิสระเมื่อคุณทำความสะอาดให้ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและความใส่ใจไม่ใช่แค่การทำความสะอาดเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูอีกด้วยลองจินตนาการว่าแต่ละพื้นที่ที่ได้รับการชำระล้างกำลังได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และพร้อมที่จะรับพรใหม่ๆลองนึกภาพพลังงานด้านลบที่ปล่อยออกมาพร้อมกับฝุ่นและความยุ่งเหยิงราวกับว่าคุณกำลังเปิดหน้าต่างเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ลองจินตนาการถึงสิ่งดีๆลองจินตนาการถึงความเจริญรุ่งเรืองความสงบสุขและโอกาสใหม่ๆที่ กิจขึ้นในชีวิตของคุณเมื่อคุณจัดระเบียบทุกมุมของห้องครัวสุดท้ายนี้มองว่าการทำความสะอาดเป็นการเชิญชวนสู่จักรวาลเมื่อคุณจัดระเบียบและเตรียมสภาพแวดล้อมคุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าคุณพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่ดีความอุดมสมบูรณ์จำเป็นต้องมีพื้นที่ในการจัดแสดงและการทำความสะอาดห้องครัวของคุณถือเป็นการสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้พิธีกรรมเกิดขึ้นนอกจากสภาพแวดล้อมที่สวยงามและกลมกลืนกันมากขึ้นแล้วการเตรียมการนี้ยังถือเป็นการแสดงความไว้วางใจอันทรงพลังในกระบวนการอีกด้วยอาหารทุกจานที่จัดเตรียมในพื้น นที่นี้ทุกการมองพิธีกรรมจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเจริญรุ่งเรืองกำลังมา พิธีกรรมอบเชยและน้ำตาลนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังและแต่ละขั้นตอนต้องทำด้วยความสงบและความตั้งใจขั้นแรกหยิบถ้วยใสซึ่งอาจเป็นแก้วหรือพลาสติกสิ่งสำคัญคือคุณสามารถมองเห็นด้านในได้เนื้อองค์จากสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความชัดเจนและความโปร่งใสในเส้นทางทางการเงินของคุณจากนั้นเติมน้ำตาลประมาณ2ช้อนโต๊ะลงในแก้วขณะเติมน้ำตาลให้จินตนาการถึงความหวานชื่นของชีวิตจินตนาการถึงพระพรความสุขและช่วงเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะมาถึงคุณลองคิดดูว่าน้ำตาลแต่ละเม็ดทำให้บ้านของคุณหวานขึ้น และดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาถึงเวลาสำหรับอบเชยซึ่งอาจเป็นแบบผงหรือแบบแท่งหากคุณใช้แท่งอบเชยให้วางมันลงบนน้ำตาลอย่างเบามือถ้าเป็นผงให้โรยด้านบนเล็กน้อยในระหว่างกระบวนการนี้ให้หลับตาสักครู่แล้วจินตนาการถึงความปรารถนาเพื่อความเจริญรุ่งเรืองลองจินตนาการถึงโอกาสที่เกิดขึ้นการจ่ายบิลอย่างง่ายดายและความรู้สึกสงบและความมั่นคงทางการเงินที่เติมเต็มชีวิตของคุณพูดซ้ำในใจหรือออกเสียงความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในบ้านของฉันความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างอิสระโปรดจำไว้ว่าพลังของพิธีกรรมอยู่ที่ หนักความตั้งใจความศรัทธาและความกตัญญูของคุณที่กระตุ้นพลังขององค์ประกอบต่างๆสุดท้ายให้วางกระจกในตำแหน่งที่เหมาะสมในห้องครัวโดยควรวางไว้ในที่ที่มองเห็นได้เช่นเคาน์เตอร์หรือใกล้เตาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงห้องครัวคือหัวใจของบ้านและพิธีกรรมนี้ทำให้เกิดจุดรวมของความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงเมื่อใดก็ตามที่คุณมองดูกระจกให้ตั้งความตั้งใจใหม่และรู้สึกขอบคุณสำหรับพรที่คุณมีอยู่แล้วไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะดูเล็กน้อยเพียงไรก็ตามความกตัญญูเวทีเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เพราะมันสอนจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับมากขึ้นด้วยท่าทางที่เรียบง่ายนี้คุณไม่เพียงแต่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นแต่ยังเชิญชวนให้พลังด้านบวกไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย ความกตัญญูเวทีเป็นเหมือนแม่เหล็กยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นเท่านั้นในพิธีกรรมอบเชยและน้ำตาลความกตัญญูเป็นองค์ประกอบที่มองไม่เห็นนอซึ่งจะขยายพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองเมื่อคุณมองดูถ้วยและขอบคุณสำหรับพรที่คุณมีอยู่แล้วแม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตามคุณกำลังส่งข้อความอันทรงพลังไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับมากขึ้น มันเหมือนกับการหว่านเมล็ดพืชรดน้ำด้วยความขอบคุณทุกวันปล่อยให้มันเติบโตเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มฝึกความกตัญญูทุกวันก่อนเข้านอนใช้เวลาสักครู่ก่อนพิธีกรรม แต่กระจกเบาๆแล้วพูดออกมาดังๆหรือในใจฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพรทั้งหมดที่ฉันได้รับในวันนี้และสำหรับผู้ที่กำลังเดินทางสิ่งนี้อาจดูเรียบง่ายแต่สร้างบรรยากาศเอชิงกที่แพร่กระจายไปทั่วบ้านและชีวิตของคุณความกตัญญูไม่เพียงแต่ทำให้อารมณ์ของคุณดีขึ้นแต่ยังเปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณอีกด้วยเมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ดีโอกาสใหม่ๆจะเริ่มปรากฏโปรดจำไว้ว่าความกตัญญูไม่ใช่แค่ในปัจจุบันเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอนาคตด้วยขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับสิ่งที่คุณต้องการบรรลุราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วสิ่งนี้จะเสริมสร้าง ศรัทธาของคุณและปูทางให้ความอุดมสมบูรณ์มาสู่คุณเมื่อความกตัญญูกลายเป็นนิสัยคุณจะเปลี่ยนพลังงานของคุณและสร้างวงจรเชิงบวกที่ความเจริญรุ่งเรืองไหลเวียนตามธรรมชาติ ท้ายที่สุดแล้วจักรวาลจะตอบสนองต่อผู้ที่ตระหนักถึงคุณค่าของพระพรเสมอไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ตาม ความมีน้ำใจเปรียบเสมือนประตูที่คุณเปิดเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อเข้าและออกจากชีวิตได้อย่างอิสระเมื่อคุณแบ่งปันสิ่งที่คุณมีไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามคุณจะสร้างการไหลเวียนของพลังงานเชิงบวกตามธรรมชาติเปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งเพราะน้ำไหลตลอดเวลาการบริจาคเล็กๆน้อยๆการช่วยเหลือใครสักคนหรือแม้แต่การแสดงความเมตตาในชีวิตประจำวันของคุณเป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจักรวาลฉันเชื่อว่ามีเพียงพอสำหรับทุกคนและพระพรอีกมากมายจะเข้ามาหาฉันการให้เป็นการเสริมสร้างวงจรการให้และการรับให้เข ม้มแข็งขึ้นลองนึกถึงสวนเมื่อคุณปลูกเมล็ดพืชพวกมันจะขยายพันธุ์และกลับมาหาคุณในรูปของผลไม้สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองทุกครั้งที่คุณฝึกฝนความมีน้ำใจไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเสื้อผ้าที่คุณไม่ได้สวมใส่อีกต่อไปการให้กำลังใจหรือการช่วยเหลือทางการเงินคุณกำลังหว่านความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณกระแสนี้จะช่วยปลดบล็อกพลังที่หยุดนิ่งและทำให้พรกลับมาหาคุณมากขึ้น2เท่าข้อควรจำความมีน้ำใจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือมีค่าใช้จ่ายสูงรอยยิ้มที่จริงใจการแสดงความช่วยเหลือหรือแม้แต่การแส ดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ความอุดมสมบูรณ์ชอบการเคลื่อนไหวและยิ่งคุณแบ่งปันมากเท่าไรคุณก็ยิ่งสร้างพื้นที่มากขึ้นสำหรับสิ่งใหม่ๆที่จะมาถึงการปลูกฝังความมีน้ำใจเป็นวิธีที่ทรงพลังในการบอกจักรวาลว่าคุณพร้อมที่จะรับเพราะผู้ที่ให้จากใจมักจะได้รับกลับในรูปแบบที่คาดไม่ถึงและเหลือเชื่อเสมอ พิธีกรรมอบเชยและน้ำตาลนั้นเรียบง่ายแต่เคล็ดลับสู่ความสำเร็จอยู่ที่ความสม่ำเสมอและความตั้งใจที่คุณทุ่มเททุกวันมันไม่ได้เป็นเพียงของตกแต่งในห้องครัวแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเชื่อมโยงของคุณสู่ความเจริญรุ่งเรืองเมื่อใดก็ตามที่คุณมองไปที่ภาชนะนั้นให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อรื้อฟื้นความคิดเชิงบวกและยืนยันความตั้งใจของคุณอีกครั้งโดยจินตนาการถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลเวียนอย่างอิสระในชีวิตของคุณนิสัยเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนี้ช่วยให้พลังงานของคุณสั่นสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณการให้พลังงานแก่ภาชนะเป็นสิ่งสำคัญมากคุณสามารถดูได้ทุกสัปดาห์และเปลี่ยนส่วนผสมสำหรับส่วนผสมใหม่หากจำเป็นการดูแลนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและการอุทิศตนต่อกระบวนการเปลี่ยนแปลงของคุณข้อควรจำพลังงานจะทวีคูณเมื่อเราให้ความสนใจเมื่อคุณใส่ความตั้งใจและความรักลงในพิธีกรรมนี้มันจะกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการดึงดูดพรที่คุณต้องการการรวมพิธีกรรมเข้ากับชีวิตประจำวันของคุณก็เหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ซึ่งต้องใช้การกระทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันแต่ผลลัพธ์จะเติบโตเมื่อเวลาผ่านไปทุกครั้งที่คุณเดินผ่านห้องครัวให้มองภาชนะด้วยคอวอ หามขอบคุณราวกับว่ามันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านของคุณการกระทำด้วยความศรัทธาและความมุ่งมั่นนี้จะช่วยเสริมพลังด้านบวกของคุณและช่วยให้การไหลเวียนของความอุดมสมบูรณ์มีความเคลื่อนไหวอยู่เสมอโดยจะเปลี่ยนความเป็นจริงทางการเงินของคุณทีละน้อย การเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเริ่มต้นจากขั้นตอนง่ายๆแต่ผลลัพธ์จะเผยออกมาเมื่อเวลาผ่านไปเหมือนกับดอกไม้ที่ค่อยๆบานพิธีกรรมอบเชยและน้ำตาลไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาในทันทีแต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่เมื่อฝึกฝนด้วยศรัทธาและความอดทนจะเริ่มดึงดูดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญยอในชีวิตของคุณลองนึกภาพว่าคุณกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองและเมื่อเวลาผ่านไปเมล็ดพืชเหล่านี้จะงอกเงยทำให้เกิดรากที่ลึกซึ่งต่อมาจะเกิดผลมากมายในขณะที่คุณรักษาพิธีกรรมและต่ออายุความตั้งใจของคุณจักรวาลจะเริ่มตอบสนองและชัยชนะเล็กๆน้อยๆครั้งแรกก็เกิดขึ้นอาจเป็นการเพิ่มที่ไม่คาดคิดโอกาสทางธุรกิจหรือแม้แต่ความรู้สึกสงบและความมั่นใจทางการเงินอย่าประมาทความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพราะเป็นสัญญาณว่าคุณมาถูกทางแล้วทุกย่างก้าวไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็คือการเฉลิมฉลองการเดินทางสู่ความอุดมสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงจะค่อยเป็นค่อยไปแต่มันกำลังเกิดขึ้นและคุณสมควรได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกเล็กน้อยเชื่อถือกระบวนการและอย่าท้อแท้แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ปรากฏทันทีก็ตามศรัทธาเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟแห่งความเจริญรุ่งเรืองลุกโชนโปรดจำไว้ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแต่ด้วยการทุ่มเททุกวันและทัศนคติเชิงบวกคุณจะเห็นว่าจักรวาลเริ่มต้นแผนการสมรู้สมร่วมคิดเพื่อคุณได้อย่างไรเฉลิมฉลองชัยชนะแต่ละครั้งเนื่องมาจากแต่ละช่วงเวลาแห่งความกตัญญูและความมั่นใจจะเสริมสร้างสนามพลังงานรอบตัวคุณทำให้ความเป็นจริงทางการเงินของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญและยั่งยืน หากคุณมาไกลขนาดนี้ยินดีด้วยคุณได้ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณในปี 2568 แล้ว ตอนนี้แสดงความคิดเห็นที่นี่ ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในบ้านของฉัน สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มพลังของคุณ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอแชร์ให้เพื่อนๆและติดตามช่องกันได้เลย พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าพร้อมเกร็ดความรู้เพื่อชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองจนกว่าจะถึงตอนนั้น